แม่เคยมาอยู่นะเชฟแบงค์แม่จำได้อยู่
มันแม่นบ่แม่เจ้าพาค่อยวนไปวนมาหลายรอบเลยแล้วนี่ อุ้ยจังใดจังใดมื้อนี้น่ะนางก็ต้องได้เอ็ดแนวกินให้เซฟแบงค์กินให้ได้เด้ ค่าดอง150,000
เอ้ย
กินอยู่น้ำยา
เออ
ซักผ้าให้พร้อม
เอ้ย
ปุกสีปุกใด ปุกใส่ถึกตีนแม่ข่อยเด้
โอ้แม่เจ้านะ
คลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไป เพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อน ดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่เคยมาอยู่นะเชฟแบงค์นั่น
มันแม่นบ่
โอ้ยแม่นบ่แม่นไปนะเชฟแบงค์ไปทางนี้
แม่นบ่วะ เจ้าพาข่อยวนไปวนมาหลายรอบเลยเด้แม่ โอ้ยมันอยากเจอ โอ้ ได้แม่โอ้หลงทางแล้วดิ
ไปทางไหนนะเชฟแบงค์น่ะแม่จำได้อยู่
ตั้งได้บ่ เฮ้ยแม่บ่แม่เจ้าพาข่อยหลงทางแล้วบ่นี่
บ่ แม่เคยมาอยู่นะเชฟแบงค์แม่จำได้อยู่
มันแม่นบ่แม่เจ้าพาค่อยวนไปวนมาหลายรอบเลยแล้วนี่ อุ้ยจังใดจังใดมื้อนี้น่ะนางก็ต้องได้เอ็ดแนวกินให้เซฟแบงค์กินให้ได้เด้
โอ้ยมาไปสั่นแม่ก็อยากไปหาเชฟแบงค์คือกันแม่มักเชฟแบงค์หลายหลายเดียวนี่เชฟแบงค์นั่น
เฮ้ยแม่จะลองเลี้ยวเข้าไปในซอยนั้นมึงดู
แม่นแม่นบ่แม่นบ่ไปไปสั่น
นั่นๆๆซอยนั้น ไปลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งไปไป
ซ้าย แม่จอด
โอ้ขาสั่นลูกแม่เนาะ
ฮันเดแม่เซฟแบงค์ฮัน
ไอ้
ฮันเดเรากดใบไม้อยู่ฮัน แม่ทานางอยู่นี่จะข่าวเด้อเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเซฟแบงค์แป๊บนึง
ไปไปลูกไปไปไป
เซฟแบงค์จ๋า
โอ้ย จ้า โอ้ย
มื้อนี้หนูว่าจะไม่เอ็ดแนวกินให้เซฟแบงค์กินจ้า
อีกแล้วแนวนี้
เด้อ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 ให้หนูเอ็ดให้กินเด้อ
เอาซะคันสั้นก็ได้ ว่าแต่อันเจ้าน่าเห็ดเลี้ยงให้ข่อยกิน
หนูว่าสิเอ็ดกุ้งชีสอบกระถางจ้า
กุ้งชีสอบกระถาง
แต่ว่าหนูบ่ทันมีวัตถุดิบเด้อค่ะเซฟนะเซฟแบงค์มีบ่จ้า
วัตถุดิบ คันเว้าเรื่องวัตถุดิบมานี่ ข่อยบ่ได้อยากเว้าพื้นเลยเจ้าอยากได้เพียงหน้าข่อยนี่มีสุแนวบ่ได้ว่าก้อนเมฆลักหัวโอ่งแดง น้ำมันเครื่องยางในจักรยานมอเตอร์ไซค์สามล้อรถยนต์เครื่องบินรถถังแล้วก็รถแมคโครยางบ่มีปลาโคปลาซิวปลาเค็งปลาอีไทยโลมาสลามมะขามน้ำฮ้อนปลาขอนขี้ต้มนมงัวอยู่ข้างกลางทุ่งก็มีแล้วก็ลูกปืนขี้มือหินเจียไฟเบอร์แล้วก็มีเล็กเส้นมีเอ็น
เดี๋ยว
มีข้าวต้ม
เจ็บ หลายโพด
มันหลายที่ขอกระบอกเจ้าดิเจ้าอยากได้เพียง
อยากได้แต่วัตถุดิบเอ็ดกุ้งซีดอบกระถางจ้า
โอ้ยอยากได้เพียงก็ไปเลือกเอาลูกเลสา
ไปเถอะ
ไปเลยไป โยโยโย
กุ้งชีสอบกระถางของน้องมีมี่จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยฮะท่านผู้ชม
ว่านี่ดีคอยเห็นเปียวมาแล้ว โอ้ย นี่ ว้า
โอ้
นี่เลยว้าย
ไป ยา
โอ้ย นี่โอ้ยเอาเขาออกมันก็ออกมันก็ลื่นมากแล้ว
ออกแล้ว
ไป
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับโอ้โหวันนี้ครับหำไม่ได้แปดอย่างเดียวครับหมีก็แปดด้วยฮะโอ้โห วันนี้นะครับโอ้ยน้องมีมี่นะครับคณิษฐานะฮะมาหาเชฟแบงค์บอกว่าอยากทำอาหารให้เชฟแบงค์กินนะครับในเมนูกุ้งอบชีสชีสอบกุ้งกระถางที่อะไรสักอย่างนี่แหละฮะโอ้โหแล้วดูสิครับโอ้ยน้องมีมี่ของเราครับน่ารักมากเลยครับและดูเธอสิครับบ้าบ้าบองบองด้วยนะฮะเนี่ยไม่รู้ว่าเต็มบาทหรือเปล่านะครับโอ้โหเข้ากับเชฟแบงค์ได้ดีเลยนะครับ และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะฮะท่านผู้ชม
เอาเซฟคอยสิปรุงได้บัดนี้ฮะ
โอ้เห็นแล้วเดา
ไอจ๋า
จ้า
เอานมให้น้องหน่อยจ้า
ได้เลยนมนมเนมเนมนี่
ขอบใจจ้า ไอได้นมมาแต่ใส่นี่
บีบวังหันเดชัน
บีบมาแต่ใส่
กัดล้างหันเพื่องหันดีถือบ่ได้นี่ โอ้ย
ไอจ๋า
เฮ้อคือฟินนะวะมื้อนี้วะ
เอากระเทียมกับหัวหอมให้น้องนะจ้า
เอ้ยกระเทียมหอมนี่ดีได้เลยตลอดเลย
ไอได้มาแต่ใส่นี่กระเทียมกับหัวหอมนี่
หัวหอมเทื่อแรกกัหาเจ้าเอากับบ่ได้ดอกไอ้ละดมเบิ่งหัวน้องอะไรหัวคือหอมหอมไอ้ลีเอา ลีเอา
โอ้ยไอหัน
คันเว้าเรื่องฟินมาละมือไม่อ่อนแล้วนั่นละโอ้ย โอ้ยสาธุเด้อ
ไอจ๋า
เด้อจ้า เอายัง
เอาแป้งให้น้องนะจ้า
ให้อันนาทาเปียงนะไปใส่
เอาสิเอามาใส่นี่
โอ้ยนึกว่าเปียงท่าหนาดินี่ เฮ้ย
อุ้ยทาได้บ่ทาได้บ่
โอ้ยได้เพื่อ ฟินอีกแล้วกู มือไม่อ่อนอีกแล้ว
เอาพริกไทยดำให้น้องนะจ้า
โอ้ยพริกไทยดำมอง
ไอ้ได้มาแต่ใส่นี่พริกไทยดำนี่
โอ้ยมันหาบ่ยากดอกว่าแต่น้องอยากได้ไอ้ไปไงให้เบิดแล้ว
ไอ้จ๋า
เออ
น้ำตาลมาแน่
อันนี้ครับน้ำตาลครับ
ไอ้ได้มาแต่ใส่น้ำตาลนี่
โอ้ยน้ำตาลก็ได้จากหมักหัวใจนี่แหละครับเอากันเอาเลือดมาเห็ดน้ำตาลครับเพราะ
ฝากทิมเนี่ยจ้ะ
ช่วงนี้มันละมุนขนาด
อู้ไอ้เอามาอีกจักหน่อยเนี่ย
เอา โอ้ยมือใหม่ก็อ่อนสมองก็สลืมสลือเจอดอกเดียวโอ้ย
ไอ้จ๋า ขอเกียร์นะจ้า
อันเกียร์
เกียร์จ้าเกียร์
เกียร์
เกียร์
ใช้เกียร์
เกียร์เกลือ
โอ้ยเกลือเอาเกียร์กับเกียร์
ไอ้ได้มาแต่ใส่เกียร์นี่
โอ้ยอันความเข้มนี่ได้มากับเขาบักด็อกเตอร์
ไอ้เคยเห็นมั้นี่
อัน โอ้
ไอ้ฝากพิมพ์เนี่ย
โอ้ยอยากเว้าน้ำอยู่หักช่วงนี้มันละมุนเว้าบ่ทันเลย กูเจอของแท้แล้ววะ กูว่าความรู้สึกกูมือแรกนี่ต้องฟินขึ้นลมผ่านตอนนี้เลยวะ
ไอ้จ๋า ไอ้จ๋า
ครับผม
ไอ้เบิ่งซีดเท่าแม่
โอ้ยคือเป็นตาเสียบเลยวะโอ้ยเป็นตาเสียบจริงๆเลยทีเดียวเชียวโอ้โห มันเมียง
คอยตกใจวะ
โอ้ยกระตบมือให้กำลังใจเนาะ
ไอ้จ๋า
โอ้ยโอ้ย
มื้อนี้น่ะน้องพาแม่มานำได้
เนาะ คือบอกเอาเรามานำ
เดี๋ยวเราก็มากินน้ำ
โอ้บัดเราเอาเรามากินน้ำ
ได้
บัดตอนเห็ด
แต่ว่า
เขาเห็ดสองคนซะก่อนเนาะ
แม่ฝากมาบอกว่า
ว่า
ค่าดอง150,000
เอ้ย
กินอยู่น้ำยา ซักผ้าให้พร้อม
เอ้ย
ที่สำคัญ
ว่า
ห้ามตีห้ามด่า ปุกสีปุกใด ปุกใส่ถึกตีนแม่ข่อยเด้
โอ้แม่เจ้านะ
คือได้กินเหล้าขาวอะไอ
อันทั้งพุ่นข้าเจ้าอันมันเป็นโรงมักอันปุ๋ยชีวภาพ
โอ้ กินตุตุกินแรงยังเลยหรือว่ามันกินหำไอ้วะ
โอ้ยอันกินตุตุนั่นไอ้บ่มีตุดอกอันคันมีกินตุกะติดมาแต่น้ำนองเลย ไว้อันว่าแต่อันขาล้นไปขาล้นมาเนี่ยมันฮอดสื่อแล้วนี่
ใกล้ละไอ้ใกล้แล้ว
ฮะ
จากน้อยเขาก็จะเอาไปใส่กุ้งบาดนี่
ฮะโอ้เฮาบ่ต้องเอารอบเอามองไปใส่เนาะเอานี่ไปใส่กุ้งล้วนวะ
แม่ เอานี่ได้แล้วนี่ไอ้
โอ้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วก็เห็นเอาได้สั่น
ได้แล้วก็เอาไปใส่กุ้ง
โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับน้องมีมี่ก็ผัดชีสผัดซอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้ก็นำมาใส่กับกุ้งนะครับโอ้โหซึ่งเป็นกุ้งกรามใหญ่เลยนะครับเนี่ย ดูสิครับบรรยากาศนาเชฟแบงค์ดีมันโอ้ยเอากุ้งไปฟาดหน้าเขาทำไมล่ะเนี่ยน้องมีมี่นี่ซนจริงๆนะครับโอ้โห เอาละครับความมันมาเยือนแล้วฮะจังหวะนี้ครับโอ้โหทำไปเต้นไปแล้วข้างหลังครับมาแล้วฮะนี่ครับผมโชว์ลีลาของการยกล้อของผมก่อนนะท่านผู้ชมครับโอ้โหเด็กแว้นเก่าอะ บันเทิงแล้วครับคราวนี้วุ่นวายแล้วครับผมโอ้โหดูสิครับดูการยกล้อของผมฮะเป็นไงฮะท่านผู้ชมครับโหดไหมครับโอ้โห
หมดหัวกับปตี
เอาละครับตอนนี้ครับโอ้ยด็อกเตอร์อ๋องครับอยากขึ้นด้วยครับเอาไปครับด็อกเตอร์ โอ้โหเชฟแบงค์โอ้ก็เครื่องของแบบชุลมุนแล้วครับจังหวะนั้นนะฮะดูครับยกล้อครับเอาละครับไปแล้วครับโอ้โห รถสงสารรถแล้วครับเนี่ยโอ้โหดูครับ ดูครับโอ้โหโอ้โหนี่อะไรลีลาเป็นไงนะว้าวคราวนี้ครับมันแล้วครับผมเชฟแบงค์มาแล้วฮะคราวนี้ครับเชฟแบงค์ขึ้นกับผมครับจะเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ย โอ้ย
เอาไอ้เอ็ดจังไดมาดิ
เอฟคืนนี้แหละมันเลยเป็นผู้เห็น โอ้ย
เชฟมันดับเครื่องยังไง
มันโบกุญแจมัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้เราก็ได้นำกุ้งนะฮะลงไปคลุกกับธัญพืช
โอ้ยฮะ ความรักความเมตตา
แต่บ่เป็นหยังครับในน้ำสายผมมีอีกเพียบ100 ล้านกว่าตัวออกไข่อยู่อีก 895,000 100 ล้านตัวครับไปเอาใหม่กุ้งไม่ได้ยากได้ ไปคว้างเฮีย
เท้า เสียวลงละได้บัดนี้นะ
ฮะได้ที่แล้วฮะ หักเพิ่นว่านั่นดิคันแม่นไผหลุดลงน้ำกันหลุดข้าเจ้าว่ามันได้เอากัน
จุกมึงอย่านี่จุก
โอ้ย
เจ้าก็สวนเอาค่อยเลย
สาวเอาอยู่สาวบ่ทัน จะได้เห็นเอาเด้อเฮ้ย
โอ้ แล้วแม่นว่าค่อยสิตาย
โอ้ยเพียงอยู่เพียงอยู่เพียงหลุดหน้ามันโอ้ยอันนั้นมัน
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
โอ้ยกะยาดอกที่รักเขารักกันแล้ว
ปวดด่า
เอ้ยมึงเลี้ยงยังสีดยาให้สีดข้างๆกันเลยบักห้าภาคซับเกียร์เมื่อกี้นี่ปีลางงางโอ้ย
โอ้ยคิดไปคิดมาแล้วก็จุกดาก
บ่เป็นเรื่องมือเลี้ยงอย่างนวดดอกเอามีแนวนวดแถวๆนั้นแล้ว
เอาปิด
โอ้ยลืมโอ้ยเดี๋ยวต่อบาทนี้ปิดฝาเลย
ถ้าให้มันสุกจะเข้าก่อน
ไปอันนี้ซะก่อนมันยังบ่เสียเวลา
เฮ็ดหยัง
นะ มันยังบ่เจ็บกระต้นกระโตไป
เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
ไป
ได้ โอ้ยน่าได้กินตอนเดินเนาะ
ไอ้
เออ
จานยังเป็นเหลี่ยม
อ๋อ
กระเทียมยังเป็นหัว
วาย
เจ้าเป็นผัวคอยได้บ่
โอ้ย ได้กินตอนเดินนี่แม่นมันใหม่เนาะนี่
ถือ
โอ้ย
สุกแล้วนี่
จนรับดิ แต่ตีหา
โอ้
เฮ้อเสือกับปู
กุ้ง
โอ้
กุ้งชีสอบกระถาง
มาเลยหิวเข่าที่หิวเข่าเพราะมีกำลังวังชากันพูดแล้วเขาหั่นเครื่อง
อย่าติ่งไหมล่ะโอ้ ดมดมดมว้าว โอ้ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ
ว้า
จัดการป่ะนี่
เฮ้ย
จัดการ
จัดจาน
จัดจาน
อ๋อ
ไป
โอ้
และนี่แหละครับคือเมนูกุ้งชีสอบกระถางนะท่านผู้ชมน่ากินจริงๆเลย
หนูคือเก่งแถววะ
เออเก่งเก่งเก่ง
กุ้งยังมีกล้าม
ฮะ
ง่ามดากยังมีขน อึดแล้วทนเนี่ยมันอายอยู่บ่
ว้า ติงกะมี กุ้งยังสีสม นมน่ะสีเพียงบึงอะล่ะ
โอ้ยอย่าฟ้าเว้ากินซะก่อน กินแล้วค่อยว่ากัน
บึงเนี่ยด้วยซะ
ได้
เร็วเร็วเร็ว มันน่ะบ่มีเสียงนะติงมีแต่ก๊อก
กิน
กินเลยล่ะ
กินได้อยู่บ่วะ
ได้ เอามือเลยครับกินได้หอดกุ้งกินได้หอดคน
มาหากินหยังกับซ้อนน่ะ
โอ้แต่เอาสอมกินก็ได้
โอ้ย
โอ้โหนิ่ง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 กูว่านี่วะ มารอบนี้ได้นั่งบึงวะ
แซ่บ แซ่บบ่ไอ้
แซ่บ
ไปบอกคนอื่นได้ไหน
ขอโทษจ้า ไอ้กินแต่พักก่อน
กี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมโอ้โห
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ผมไม่เรียกผมอีกแล้วอ่ะ
กูก็เก่งเลยวะ
ใครทำครับเนี่ย
หนู
โอ้ย
รอ
อร่อยนะ
รอทำไมหนูทำน่ากินจังอะฮะหนูชื่ออะไรครับเนี่ย
มีมี่ค่ะ
โอ้ มีมี่
ใช่
หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอใน TikTok นะเนี่ย คนดัง TikTok หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ดังค่ะพี่ไม่ดังเลย
เรียกเขาว่าแต่น้ำ
เฮ้ยเชฟผมว่าคนดังใน TikTok นะเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยผมคุ้นๆอยู่ TikTok ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ธนิฐา2540ค่ะ
เอ้านามสกุลนี่นี่ผมเคย
ตรงนี้เลย
อ๋อชื่อ TikTok หนูไหม TikTok @thanittha2540 ค่ะ Facebook มีมี่ธนิฐาแก้วเชื่อมนะคะ มีแค่นี้แล้วค่ะ
YouTube ผมมีบ่
YouTube ครับ
YouTube ก็มีนะ
เออ ติดตามไปฟังไป
มีมี่ธนิฐาค่ะ ฝากช่องทางการติดตามหน่อยนะ
ดรอ๋องครับผม
ของขี้เหล็กของขี้เหล็กไหม
Facebook มากินซื่อ
อย่าลืมนะครับของผมนะฮะไอโจโทรทัศน์นะฮะ
ข่อยว่านี่เวลาข่อยมันเล็งนี่จักสูมาเพียงข่อยพ้าวอยู่เดี๋ยวนี้
สู้เจ้านะไปใส่
ข่อยมีแผน
อ้าวเหรอฮะเชฟ เอา
เออ เซฟ แม่ค่อยเด้
จักแล้วข่อยบ่รู้
อีแม่ มากินกุ้ง ตาย มา
แม่มาเลยครับ
โอ้ยังเหลือไว้ให้เราอยู่เนาะ
แม่มา
จังหวะนี้ครับแม่มาแล้วครับผมโอ้โห
เอาครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
อาเชฟเดี๋ยวให้คุยกันเลยนะถ้างั้นเดี๋ยวพวกผมออกไปก่อนกลับ
ไปก่อน
มืดแล้วมืดแล้วที่บ้านตามหาแล้ว
เมื่อก่อนนะ
นั่งแม่นั่งลงย่อๆได้ไหมสวัสดีแม่ก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
ค่าดอง150,000กินอยู่น้ำยาสักผ้าให้พร้อมที่สำคัญห้ามตีห้ามดาบุกสีปุกได้ปุกใส่ถึกติดนะจ้า
โอ้ยได้ ค่อยดาวเอาได้แล้วคือมอเตอร์ไซค์นี่
แม่
โอ้ยต้องเป็นเมียงดอกสำหรับมือนี้กะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้สุผมเนี่ยทางช่องคณะบิวมิวสิกมีเพลงม่วนๆให้ฟังครับแล้วก็ช่องเชฟแบงค์สำหรับมือนี้ครับผมมีเพลงอะไร bye bye ด้า เอ้ย ว่าแล้วกะอันคอยกะอีมาเนี่ยอันว่าแล้วเมฆกะงามเนาะ เจ้ากะสำนึงนี่เนาะ ป้าคอยว่า ไปเล่นเฮา
แม่ลุก
ไปอยู่หันเลยอยู่หันเลยสุมาเลียม เอาสาวหักมึงแล้วอีหูขี่
ค่อยเป็นนางเอกเด้อเพลงนี้หันเจ้าย่าเจอ
พอดีเขายังบอกว่าเพียงรายการ
รถกระเฮ็ดกูปิ้น แถมยังมาเอาแม่กูไปกินอีก ตะก้อง <laughs> กัด
อยากพาเธอไปล้อนาอยู่ที่บ้านมันฮ้อนนา จะไม่ทำให้เธอนั้นกังวลอะไรจะไม่ทำให้เธอนั้นคิดมากเกินไปอยากพาเธอไปล้อนาอยู่ที่บ้านมันฮ้อนนา จะไม่ทำให้เธอนั้นกังวลอะไร